เล่นวันศุกร์ก่อนเพื่อที่จะทำให้ชลบุรีมีความพร้อมในการจะไปเยือนสิงคโปร์ครับเล่นที่สนามกองทัพบกในลีกชลบุรียังไม่แพ้ใครโดยเสมอ3ชนะ3นัดที่แล้วชนะโอสถมา 3-1 ส่วนอาร์มี่ออกไปแพ้วัวชนมา 0-2 เกมนี้อาจารย์ธีทิชัยนวลจันทร์พุ่นสิงห์ครับโค้ชเฮงก็เกลี่ยตัวผู้เล่นลงเล่นเพื่อที่จะพักตัวผู้เล่นที่จะใช้ในงานหลักใน AFC ครับให้ได้พันธิพลเกิดแย้มก็ประชุมลูกทีม เกมนี้เล่นในบ้านก็ปลุกเร้าเริ่มมาเป็น ทางเจ้าถิ่นที่ต้องตั้งรับก่อนชลบุรีขึ้นเกมมาตรงนี้ครับโอกาสครั้งแรกทางขวามาที่โทมัสดอสเซวีได้แปรมาติดขาของลูคัสดานิเอลนิดเดียวเท่านั้นครับ ครั้งแรกที่ชลบุรีทักทายนาทีที่17ครับพิภพไหลมาให้โล่งๆแล้วก็เอาเน้นๆคือว่าไม่เด็ดขาดเท่าที่ควรครับดอสเซวีก็เลยเอาชนะทางลูคัสดานิเอลไปได้ยัง 0-0 เป็น 0-0 ที่ชลบุรีขึ้นมาต่อทางขวาทีนี้เป็นเทิดศักดิ์บ้างเปิดเสาสองแย่มาแล้วมีตัวขวางคุกคลิกเอาครับคุกคลิกแล้วเป็นลูคัสดาเนียลที่มาตะปบได้ฟาวด้วย โอ้เสาสองก็เป็นโทมัสดอสวีที่ไปรอเข้าฮอสนะครับเพียงแต่ว่าเจอดัก หน้าดักหลังอยู่2คนดู จังหวะนี้เป็นจักรพงศ์สมบูรณ์ที่มาบล็อกทำให้ลูคัสดาเนียลเองเข้าฮอสไม่ได้แล้วก็ยัง 0-0 อาร์มี่ยังไม่ได้ขึ้นเกมก็เป็นผู้มาเยือนที่ได้ทักทายตลอดทีนี้ขึ้นบ้างบอลยาวของชัยวัฒน์นาคเอี่ยมหาครับบอลตกลงพื้นทางซ้ายอิสรพงศ์อิลาครด่วนล็อกนี้หลอกด่านแรกครับด่านที่2หลุดมาได้เฮียมาได้ขวาปั่นโค้งๆแล้วมัน1-0เลยครับนาที39การขึ้นมาครั้งแรกของอาร์มี่ยูไนเต็ดโดยอิสรพงศ์ลิลาครต่อหน้าต่อตาวินนี่ด้วยนะครับ
โอ้โห คือจังหวะนี้เนี่ยโยนขึ้นมาทีเดียวแล้วล็อกมาถึง2ทีแล้วปั่นด้วยขวาลูกนี้เสียบเสาไปอย่างสวยงามจริงๆคุณอัจฉพงศ์
ครับจังหวะที่ไม่เข้าใจกันระหว่างไพศาลโพนาที่ลงมาซ้อนทางชลทิศอาจารย์หลังก็ได้เฮครับทำให้ ทาง อาร์มี่ขึ้นนำในครึ่งแรก จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ในคู่นี้ปีที่แล้วเนี่ยชลบุรีมาเฉือนเอาชนะแบบบอกว่าอุดไป4-3เทวินนี่มาชมเกมนี้ด้วย
นั่งสบายเลยฮะ
ก็ได้เห็นฟอร์มนักเตะในเป้าหมายแต่ละคนครึ่งหลังชลบุรีเร่งมากขึ้นต้องมีแต้มกลับออกไปเพื่อรักษาสถิติยังไม่ชนะออกบ้านมีแต่เสมอเอาครับจังหวะนี้ดาวิดส่งขึ้นมาดาวิดดินเขตจะเอาประตูที่2ให้ได้หลุดมาเรื่อยๆมายาวๆทางขวามารอแล้วโอ้โหยิงเอง มาเพื่อนก็มารอแต่ว่าดาวุฒต้องการยิงก็เลยประตูที่2ยังไม่มาเมื่อไม่แม่นพอธนายุทธมารอแต่ตันครับโดนบางทางอยู่ก็เลยตัดสินใจยิงเองครับดาวุฒดินเขต จากพันบันปีไม่พอใจเท่าไหร่ที่โดนสวนยาวมาจนถึงสุดทางแบบนี้ยัง 1-0 เจ้าถิ่นนำอยู่เรามาดูก็เป็นฝ่ายครองบอลที่เหนือกว่านะครับในครึ่งหลังของอาร์มี่วางยาว ยาวมาตรงนี้ กฤษดาให้มันที่สลายุทธชัยคำดีได้แปลว่าโด่งไปหน่อยครับการจะปิดกล่องซะหน่อยตัวสำรองกฤษดาทะลุขึ้นมาแล้วหักให้สลายุทธไม่ต้องจับที่บอลกระดอนพื้นสูงไปหน่อยก็เลยข้ามคานยัง 1-0 ชลบุรีก็เร่งหวังจะตีเสมอให้ได้โชลทิศวางยาวครับมีตัวขึ้นโขกย้อยๆโดนสามเหลี่ยมโอ้โหเดียกิเต้ขึ้นมาเป็นตัวจบสกอร์ครับลูกนี้สามเหลี่ยมสนั่นดูครับแม่นแม่นอะไรขนาดนั้นโอ้โหยัง
โอ้โห
1-0 อยู่ชลบุรีมาใหม่เร่งหนักตรงนี้โชกออกมาได้แถว2แถว2ก็เลียดพื้นโอ้โหพี่พบอ่อนโม ทดเวลาใน8นาทีแล้วก็จบเกมเป็นว่าอาร์มี่ทำได้ครับเอาชนะชลบุรีไปได้1-0ทำให้ชลบุรีแพ้นัดแรกของฤดูกาล <laughs> จักรพงศ์ก็มาดีใจโดยกอบพิภพที่จังหวะนั้นแปรไม่เข้าละครับ
ลูคัสนี่ก็เห็นหน้าค่าตากับทางด้านของพี่ภพ